มาครับพี่ๆ วันนี้ผมมี อีซูซุ MU-X สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ตัวท็อปสุดของ MU-X เอามาให้พี่ได้รับชม คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณ เจ็ดแสน บาท ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูฮะ โอ้โห เครื่องยนต์เดินเบา คันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า สวยจริงนะครับ ไม่มีเสียงกึกกึกก๊อกก๊อกเลยนะ จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดครับ มีคิ้วซุ้มล้อมาให้นะฮะ แม็กได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า มาให้แล้วนะครับ แล้วมีกันสาดให้รอบคัน ภายในยังแจ่มเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะ คันนี้บอกเลยว่าน่าใช้ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ สนใจคันนี้ดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ เข้าสู่ช่องปาน Fortuner MU-X มือสองนะครับ วันนี้นะครับ ผมเอารถเข้าใหม่มานำเสนอครับ ตัวนี้ทะเบียน แปดเจ็ดหกหนึ่ง นะครับ เป็น MU-X สามจุดศูนย์ Ultimate ครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆ ภายนอกก็นะฮะ ไม่มีรอยบุบนะ นี่คือสภาพแรกเข้า ปกติแล้วผมจะถ่ายคลิปนะฮะ ก็คือรถแรกเข้าไว้นะครับ เพื่อให้พี่ได้เห็นนะฮะว่ารถแรกเข้าสภาพยังไงนะครับ หลังจากชงเสร็จแล้วสภาพเป็นยังไงอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่ๆครับ รถมือสองเนาะ ซื้อรถมือสองทั้งที ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น พี่ๆจะใช้ใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี ซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานนะครับ นี่เต็นท์เพชรยนต์ ดูฮะ สุดลูกหูลูกตาครับ ตอนนี้ผมมีดอกเบี้ยพิเศษครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ปีนะ สี่ ปีอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ฮะ และที่สำคัญครับ ในเรื่องของการรับประกันนะครับ ลวกพวก warranty ตัวรถอันนี้มีให้อยู่แล้วนะฮะ รวมถึงนะครับ ตัวผมเองจะตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า รายการ เป็น สองร้อยสิบห้า จุด จากบริษัทชิคครับ เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศเยอรมนี ผมเสียเงินตรวจนะครับ ใครที่มองหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานครับ คนที่ติดตามผมอยู่แล้วจะรู้นะฮะว่าผมรีวิวรถแบบเรียวๆ ไม่มีตัดต่อนะครับ ยกเว้นตอนเปิดฝากระโปรงหน้าเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาติดตามกันนะฮะ ขอแนะนำตัวเลยครับ ผมปานเพชรยนต์ครับ ที่ปรึกษาฝ่ายขายครับ บริษัทเพชรยนต์มีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีนะฮะ ผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ที เอส ซี จาก Toyota ครับ โอโมเตนาชิ ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก อีซูซุ ถ้าอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะ โทรหาผมได้เลยครับ ที่เบอร์ด้านล่าง ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ได้เลยครับ นะฮะ <coughs> ขออภัยนะครับ อย่างเช่นคันนี้ครับ เป็นตัวครับ MU-X นะฮะ สามจุดศูนย์ Ultimate ครับ มีในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส มาให้ ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ ระบบความปลอดภัยขั้นสูง คันนี้มีให้ครบครับ ในกระจกมี Blind Spot Monitor ฮะ ได้ดอกเบี้ยพิเศษครับ ได้รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แสนสองครับ ราคาหายจากป้ายแดงไปประมาณนะครับ หกแสน บาทได้ ป้ายแดงเขาขายอยู่ล้านห้ากว่าล้านห้าปลายเลยเกือบล้านหกนะครับ เพชรยนต์ตั้งขายที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นห้าพัน นะครับนะพี่ๆท่านใดถ้าสนใจครับ หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า นี่คือสภาพแรกเข้าผมยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับ ในเรื่องของริ้วรอยต่างๆ เดี๋ยวพามาดูในรายละเอียดในคลิปเต็มนะฮะ ก็คือ นะฮะนี่ตัวนี้คือตัวท็อปนะครับมีในเรื่องของระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ มีให้ครบแล้วนะฮะนี่ใครมองหาใครสนใจนะครับ รีบหยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ ผมจะย้ำอยู่เสมอนะฮะว่าซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อคนที่ดูรถเป็น พี่จะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี มาดูรายละเอียดกันครับนะฮะเรื่องของฝากระโปรงหน้าฮะตัวนี้ layer ต่างๆ ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับ นี่คือสีเดิมโรงงานนะฮะยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับ ฝุ่นมีเล็กน้อยนะครับไฟหน้าได้เป็น projector lens ครับนะฮะตัวนี้ก็จะใช้อของ อีซูซุโดยตรงเลยนะฮะนี่เห็นไหมปกติเมื่อก่อนจะเป็นของไทยโคยโตะนะอันนี้คืออีซูซุเขาเปลี่ยนเป็นของเขาเองนะครับไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวครับไม่มีไอ้น้ำนะฮะและโคมไฟสายปิ๊งกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมครับในเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาถึง สี่ จุดด้วยกันนะฮะไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้ก็มีมาให้ครบนะจุดเชื่อมต่อด้านข้างนะฮะแนบชิดสนิทเจ้าของเดิมนะครับในใส่ในเรื่องของโป่งซุ้มล้อมา สีดำนะฮะเป็นคิ้วซุ้มล้อสีดำมาให้แล้วนะฮะสำหรับตัวนี้ ล้อแม็กนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้ยางมากับรถเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะฮะนี่ โลโก้ชัดเจนด้วยนะครับ รหัสยาง สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ นิ้วนะฮะปียางนะครับปี สองพันยี่สิบห้า แล้วด้วยนะครับนี่เห็นไหมปียางปีใหม่มากนะครับ ในเรื่องของล้อแม็กก็ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนมานะครับ กระจกนะครับ ตัวนี้นะจะได้เป็นของอของเดิมนะครับ เป็นตัวติดรถมาแน่นอนครับ ถ้าเป็นโลโก้พวกนี้มีป้ายมอกต่างๆเนี่ยคือของเดิมนะครับอีซูซุนะครับจะแตกต่างจากตัวที่เป็น เขาเรียกว่า Honda กับ Toyota นะ ถ้าเป็น Toyota เขาจะมีโลโก้ Toyota ด้านบนแต่ Isuzu จะไม่มีจะเป็นแบบนี้เลย ยกเว้นด้านข้างจะมี Security System นะฮะที่เป็นของ Isuzu โดยตรงนะภาษีภาษีครับนะฮะหมดวันที่นะครับ เก้า พฤษภาคม หกเก้า นะต่อเรียบร้อย บนหลังคาไม่มีบุบนะครับ แล้วก็ rack หลังคาคันนี้มีให้ครบนะครับ มีในเรื่องของตัวเขาเรียกว่ากันสาดมีให้แล้วรอบคันนะครับ นี่ เห็นไหมฮะประตูเปิดเป็น keyless กระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว Blind Spot Monitor ครับ Security System มีให้ อันนี้จะมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะฮะขั้นสูงนี่คือแผง เอ ดี เอ เอส ครับ เวลารถนะครับเขาเรียกว่า เวลารถนะฮะ ปิดประตูสนิทหมดแล้วกุญแจไม่ได้อยู่ใกล้รถนะครับ ตัวรถจะล็อกอัตโนมัตินะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction หน้าจอ touch screen ฮะขนาดเนี่ยก็คือประมาณ สิบ ไม่แน่ใจว่า เก้า หรือ สิบเอ็ด นิ้วนะครับประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็คอนโซลกลางครับเป็นในเรื่องของ bucket seat หุ้มหนังมานะครับภายในสวยมากเบาะหนังสีส้มนะครับก็ได้เป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax มาให้แล้วครบเซตเป็นตัวขับ สี่ นะฮะมีในเรื่องของตัวปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมสปอร์ตเมดอาร์ครับเรียงเสี่ยวสวยอยู่ครบนะครับตัวนี้ก็คือไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับเวลาแกะต้องใส่ดีๆนะเพราะว่าจริงๆเขาไม่ค่อยแกะกันนะครับนะฮะถ้าเกิดว่ารถไม่ชนมาเนี่ยนะครับแต่คันนี้ไม่มีชนแน่นอนนะครับหัวน็อตทุกจุดครับ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไข นะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะฮะให้ดู ชัดๆไปเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็หัวเข่าไม่มีชนเบาะไม่สามารถปรับขึ้นลงได้นะ แต่มันกว้างอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่ให้ดูสปอตเมดอาร์คนะครับคันนี้น่าจะไม่เคยแกะนะฮะสปอตเมดอาร์คเรียงสวยเลยนะครับสภาพดีผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นง่ายนะครับ เพราะมีที่จับขึ้นนะครับมีสครับพง scuff plate นะครับแล้วก็แผงประตูด้านข้างเห็นไหมออกแบบเป็นโทนสีสีส้มแล้วเรียบร้อยนะฮะแม็กด้านหลังครับด้านนี้มีริ้วรอยเล็กน้อย ผมมีตำหนิตรงไหนผมแจ้งตามความเป็นจริงนะครับนะฮะมีริ้วรอยเล็กน้อยนะสำหรับด้านหลัง <coughs> เล็กน้อยคือตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทครับไม่อ้าบนหลังคาครับตัวรับสัญญาณนะฮะเป็นครีบฉลาม shark fin มาให้ครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบที่ปัดน้ำฝนครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบขั้นบันได แอล อี ดี Light Guiding นะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้มาถึง สี่ จุดด้วยกันไฟทับทิม สอง จุดนะครับมีกล้องถอยให้นะครับเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับสภาพดีนะตัวนี้นะครับสภาพดีมากนะครับในเรื่องของตัวเบาะนะครับสามารถพับเรียบได้นะนะฮะแล้วก็หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้นะฮะโช้คขึ้นสุดลงสุดครับตะเข็บต่างๆนะฮะไม่แตกไม่ร้าวสนิมไม่ขึ้นแต่มีฝุ่นเล็กน้อยต้องขออภัยนะมีฝุ่นเล็กน้อยด้านในนะครับตรงนี้ก็จะมีไฟให้เห็นไหมเปิดง่ายๆเลยจะมีไฟส่องสว่างนะครับแล้วฝ้าเพดานครับสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้มันมีในเรื่องของคราบสีดำเล็กน้อยสครับพงสครับเพจคันนี้มีมาให้ครบแล้วนะครับและในเรื่องของจุดเชื่อมต่อด้านหลังนะฮะนี่ เห็นไหมฮะแนบชิดครับกิ๊บไม่เคยถอดนะครับบนหลังคามี rack หลังคานะตัวนี้เป็นแบบ built-in ใช้งานได้จริงครับแล้วก็พวกคิ้วต่างๆนะครับซุ้มล้อป่งซุ้มล้อนะครับล้อแม็กมีฝุ่นเล็กน้อยแต่ว่าเดี๋ยวขัดให้นะครับตรงนี้นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะนี่มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวขัดให้นะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับ Bridgestone ยางปียี่สิบห้านะครับกันศาสตร์โอ้โหคันนี้ให้ครบจริงนะฮะและภายในครับมีช่องเสียบไฟครับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะประมาณนี้นะฮะแล้วนะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับสองช่องนะครับแอร์นะฮะจะมีทุกจุดเลยนะครับจะมีทุกจุดนะฮะสำหรับตัวนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังเก็บของได้นะฮะคุณผู้สูงอายุขึ้นได้นะและนี่ให้ดูในเรื่องของสปอตเมดอาร์ครับเลี้ยงสวยอยู่ครบแบบนี้นะฮะนี่ นะฮะนี่คือรถเดิมนะครับไม่ได้ปรับยังไม่ได้ปรับสภาพนะถ้าคิดดูว่าถ้าปรับสภาพเสร็จจะสวยแค่ไหนนะครับมาดูด้านด้านในอีกนะครับ แผงปรับรถกระจกเป็นออโต้ด้านคนขับครับเซ็นทรัลล็อกปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบแบบนี้นะฮะมีเปิดฝาท้ายจากด้านในนะครับเปิดแอร์นะครับและที่สำคัญนี่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับเดี๋ยวเปิดไว้นะฮะแล้วก็แป้นเบรกครับพี่ดูนะครับนี่คือรถใช้งานไป หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล นะครับมีชงเบาะเล็กน้อยแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับต้องชงเบาะข้างคนขับนะครับเบาะ Coolmax นะลดการสะสมความร้อนลดการเมื่อยล้าเวลาขับขี่ตอนเอามานะผมสตาร์ทเนี่ยเนี่ยเห็นไหมสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเดี๋ยวปิดแอร์ด้านหลังเสียงดังนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังครับปุ่ม multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายครับนะฮะมี Adaptive Cruise Control คันนี้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับหน้าจงหน้าจอฮะสามารถเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้ เป็นแบบไร้สายนะแต่ถ้าเป็น Android อาจจะต้องเสียบสายหน่อยนะครับนี่ด้านหน้านี่ตรงนี้ฝุ่นนะขอโทษทีนะครับผมตัวนี้ก็จะไปหาตัวฝาครอบมาใส่นะครับฝาครอบมันหลุดไปนะครับเกียร์ออโต้นะครับมี Lineartronic หรือที่เรียกว่า manual mode นะครับมาให้ครบแล้วระบบการลื่นไถลระบบลงทางลาดชันนะครับ Start Stop นะฮะหรือ Stop and Go เนาะ อีซูซุเขาเรียกแบบนั้นนะครับแล้วมีเซนปิดเซ็นเซอร์เปิดเซ็นเซอร์เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold อันนี้ก็จะเป็น Terrain Command นะครับก็เขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนการขับเคลื่อนเนาะแล้วก็มีระบบ ระบบแบบทางขรุขระอะไรอย่างนี้นะครับผมนะครับเสา A สีเบจทำให้ได้ในเรื่องของอารมณ์ luxury นะครับมีแอร์แบ็กอยู่ในเสานะครับและที่สำคัญกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมืออัตโนมัติขออภัยนะครับนี่อันนี้ก็ปิดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะตัดอัตโนมัติเองครับม่านบังแดดมีกระจกให้แบบนี้มีไฟส่องสว่างให้ทุกจุดเลยนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวต้องชงอีกเล็กน้อยนะครับสำหรับภายในถ้าใครมองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อที่น่าสนใจมากนะครับในราคาเปิดขาย เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ราคาหายจากป้ายแดงนะจากล้านหกนะพี่เหลืออยู่ประมาณ เก้าแสน เนี่ยหายไปแล้วประมาณเกือบ เจ็ดแสน บาทได้นะครับถ้าสนใจหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า เดี๋ยวเราไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากัน เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าครับคันนี้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าครับขับเคลื่อนสี่ล้อเครื่องยนต์เดินเบาไม่สวิงนะฮะขนาดใช้งานไปแสนกิโลเนี่ยผ่านการเช็คระยะใหญ่มาแล้วเรียบร้อยหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขแบบนี้นะฮะและสายพานนะฮะโอ้โหไม่มีเสียงเลยนะครับที่สำคัญนะฮะไม่มีสนิมขึ้นรอยน้ำมันเครื่องไม่มีรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมสภาพนี้คือดีมากนะครับดีมากเลยนะครับเกรด เอจริงนะสนใจนะครับนี่ผมมีตรวจเช็คเครื่องยนต์ให้นะฮะแล้วก็ตรวจเช็คตัวรถให้นะครับรวมแล้วอยู่ประมาณ สองร้อยสิบห้า รายการนะครับก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับก่อนส่งมอบนะฮะและที่สำคัญแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็ค ซี ซี เอ ให้นะฮะถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงพี่ใช้ลูกเดิมไปก่อนเดี๋ยวผมรับประกันให้ทั้งหมดนะฮะสามเดือนในระหว่างสามเดือนนี้ถ้ามีแบตหมดแบตเสื่อมอะไรพี่เอาไปเปลี่ยนแล้วบิลมาเบิกได้เลยนะครับจุดเชื่อมต่อนะฮะหัวน็อตทุกจุดนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกหันไขทั้งด้านบนและด้านล่างแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมานะไฟหน้าแท้เดิมโรงงานไม่เคยถอดนะครับแผ่นเพจผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะฮะคานหน้าไม่มีเบี้ยวแบบนี้นะครับ หัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยนะครับนี่สภาพดีมากนะครับใครเห็นนะฮะรีบติดต่อมาเลยนะครับสอบถามผมนะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์เหลี่ยมสันคมฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยวครับซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบแบบนี้สนใจรีบทักมาได้เลยครับนะฮะนี่ครับคือตัว Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Ultimate นั่นเป็นตัวท็อปสุดปี ยี่สิบสอง ครับราคาหายจากป้ายแดงไป หกแสนถึง เจ็ดแสน บาทนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับนะฮะใครสนใจผ่านการเช็คระยะใหญ่มาแล้วเรียบร้อยรีบทักหาผมครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ยินดีให้บริการทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ